อ่ะเรามาฟังอันนี้ให้คนมุสลิมมาด่าอเมริกาครับเออแล้วเราฟังกันไปนะว่ามันจริงหรือไม่จริงนะเออใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผู้นำมุสลิมออกออกมาให้ความเห็นเรื่องอเมริกันนะครับนะอืม
คุณไซยิดนะคะผู้นำนิกายชีอะไทยค่ะ
เออ
ออกมาลากไส้สหรัฐเลยค่ะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของอุยกูร์นะคะที่บอกว่าไทยเนี่ยมีการส่งกลับไปที่จีนแล้วสหรัฐเนี่ยมีการออกมาเรียกร้องแล้วก็ออกมาประณามต่างๆนานานะคะโดยที่นายไซยิดสุไลมานฮูไซนีผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์แห่งประเทศไทยค่ะออกมาโพสต์ Facebook นะคะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าใครช่วยตอบผมทีว่าอเมริกาที่ฆ่ามุสลิมทั่วทั้งโลกมาแล้วหลายล้านคนแต่วันนี้ทำไมมาห่วงมุสลิมอุยกูร์แค่สี่สิบแปดคนโพสต์นี้ตั้งคำถามเป็นตัวโตๆไว้นะคะ
โพสต์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ Ugly American โดยที่เขียนบอกว่า
อ่า
สหรัฐต้นเหตุปัญหาอุยกูร์ในไทยกับอัฟกันในกาตาร์และ ยู เอ อี โดยให้ข้อมูลบอกว่าสหรัฐเนี่ยขอให้ไทยช่วยรับอุยกูร์ไว้ชั่วคราวหวังหาประเทศที่สามรับตัวไปแล้วรอแล้วรออีกเป็นสิบปีสหรัฐก็ไม่สรุปไม่มีประเทศไหนรับตัวไปสุดท้ายไทยต้องรับภาระดูแลพวกเขาไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดสิ้นสุดจนกระทั่งไทยทนไม่ไหวต้องส่งกลับจีนและทันทีที่ส่งกลับสหรัฐและองค์กรสิทธิมนุษยชนก็ออกมาโจมตีไทยโจมตีกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเหมือนกรณีสหรัฐที่ทำสิ่งเดียวกันกับผู้อพยพอัฟกันที่ติดค้างในกาตาร์แล้วก็ ยู เอ อี คือที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะหลังจากที่ถอนกำลังจากอัฟกานิสถานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐเนี่ยไปคุยฝากไว้เหมือนกันแล้วเจรจาให้กาตาร์และ ยู เอ อี รับไว้ชั่วคราวเพื่อรอหาประเทศที่สามแต่สุดท้ายไม่มีประเทศไหนรับตัวสหรัฐก็ไม่สรุปไม่มีใครรับผิดชอบกาตาร์และ ยู เอ อี ก็ต้องรับภาระไปเรื่อยๆแบบไม่มีข้อสรุปแต่กาตาร์ ยู เอ อี ไม่อดทนเหมือนเมืองไทยผ่านไป สามสี่ ปีเขาก็ส่งกลับแล้วหลายคนเนี่ยถูกส่งกลับไปที่อัฟกานิสถานบางคนถูกสังหารโดยตาลิบันถ้าสหรัฐผลักภาระให้คนอื่นก่อนแต่สุดท้ายทิ้งแล้วมาเล่นการเมืองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหาว่าไทยละเมิดสิทธิ์อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวต้นเหตุละกันทีนี้คุณไซยิดก็เลยสรุปนะคะสรุปไทม์ไลน์ระหว่างไทยอุยกูร์ก็คือสรุปว่าสหรัฐเนี่ยขอให้ไทยรับไว้ก่อนรอหาประเทศที่สามผ่านไปสิบปีไม่มีประเทศไหนรับไปสักทีสหรัฐก็ไม่สรุปไทยรับภาระเลี้ยงดูไปเรื่อยๆพอไทยทนไม่ไหวส่งกลับ
เออ
สหรัฐด่า
เอาไปละเมิดสิทธิ์ของคนไปละเมิดสิทธิของเขา
คุณไซยิดบอกว่าคนไทยโง่ๆเนี่ยก็ออกมาด่าชาติตัวเองกันคล้อยตามกันไป
โอ
ส่วนประเด็น้เรื่องสหรัฐ
ยเจ็บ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 โอ้ขอบคุณนะฮะท่านซายิดนะ ขอบพระคุณนะครับเอ่อถ้าสหรัฐผลักภาระให้คนอื่นก่อนแต่สุดท้ายแล้วมาเล่นการเมืองเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นหาว่าคนไทยละเมิดสิทธิ์มันก็ ก็มันนั่นแหละตัวต้นเหตุเอ่อไทยอุยกูร์สหรัฐ เอ่อขอให้ไทยรับไว้ก่อนรอหาประเทศที่สามผ่านไปสิบปีไม่มีประเทศไหนรับไป สหรัฐก็ไม่รับไทยรับภาระเลี้ยงดูไปเรื่อยๆไทยทนไม่ไหวส่งกลับสหรัฐด่าไทยว่าละเมิดสิทธิครับเออเนี่ยเนี่ยผมชอบประโยคนี้ wording นี้นะครับคนไทยโง่ๆออกมาด่าชาติตัวเองเออคนไทยโง่ๆย้ำคนไทยโง่ๆบางคนออกมาด่าท่าชาติตัวเองผมขอเติมนะครับขอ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 เติมว่านักการเมืองไทยโง่ๆออกมาด่าประเทศชาติตัวเองครับอืมสะใจกูเหลือเกินอืม
สหรัฐขอให้กาตาร์และ ยู เอ อี รับไว้ก่อน
หาประเทศที่สามเหมือนกัน ผ่านไปหลายปีไม่มีประเทศไหนรับไป สหรัฐไม่สรุปก็คือมาอีหลอบเดียวกันนะคะ แต่ว่ากาตาร์กับ ยู เอ อี ไม่รอนานถึง สิบ ปี เขารอแค่ สามสี่ ปีเขาก็ส่งกลับไปเลย
เป็นไง กาตาร์อินโดนีเซีย
อันนี้คือเป็นความคิดเห็นนะ
อืม
ที่น่าสนใจจากคุณไซยิดสุไลมานฮูไซนี เป็นผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์แห่งประเทศ
อ่าขอบคุณนะท่านผู้นำนะเอ่อซุนนีในประเทศไทยนะครับออกมาพูดโดนใจผมเหลือเกินโอ้ยอยากจะกดหัวใจให้ล้านดวงนะครับเอ่อโดนใจผมเหลือเกินครับ เออไออเมริกาเนี่ยแม่งเออเอาเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นทั่วโลกแหละครับเอออะมันอยากจะโจมตีประเทศไหนมันก็หาเหตุไปเรื่อยแหละครับ อยากจะโจมตีอิรักมันบอกว่าไงอิรักผลิตอาวุธร้ายแรง เอออิรักมีครอบครองอาวุธร้ายแรงอิรักถูกคว่ำบาตรมาสามสิบปี เออนะเออจะมีปัญญาไปผลิตอาวุธร้ายแรงที่ไหนล่ะครับเออพอมันโจมตีอิรักได้เสร็จปุ๊บมันก็ค้นหาอาวุธร้ายแรงครับไม่มีหาอะไรสักอย่างครับ เออโอ้ไปโจมตีว่าไปกล่าวอ้างกับสังคมโลกว่าอิรักน่ะผลิตจรวดสกัดแน่สกัดเออโจมเป็น จรวดข้ามทวีปข้ามทวีปหาอะไรล่ะครับเอออิรักน่ะผลิตจรวดสกัดอ่ะยิงได้เต็มที่เลยแค่ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับยังไม่พ้นชายขอบประเทศเลยอืมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการที่ ผมบอกเลยนะเอ่อตอนตอนที่มันไปโจมมันไปกล่าวหาว่าเอ่ออิรักเนี่ยบุกคูเวตใช่ไหมเอ่ออิรักบุกคูเวตเนี่ยแหล่งข่าวของฝ่ายฝ่ายโลกมุสลิมเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อมันเกิดการก่อวินาศกรรมในคูเวตเอ่อในคูเวตเสร็จแล้วที่เนี่ย เอ่อเหมือนกับเฮ้ยมันมันมีท่อน้ำมันร่วมแบบแบบเกาะกูดไทยอ่ะที่ที่เขมรมันมันจะขอมันจะขอน้ำมันใต้ดินร่วมกันอ่ะเออมันก็มีน้ำมันร่วมกันนะครับระหว่างอิรักกับคูเวตแล้วมันมีการก่อวินาศกรรมในบ่อน้ำมันคูเวตอิรักเขาก็เลยส่งทหารเข้าไปตรวจสอบแค่นั้นแหละครับพอดาวเทียมอเมริกันได้ภาพตรงนี้แหละครับได้ภาพว่าอิรักบุกคูเวตแค่นั้นแหละโอ้โหประโคมข่าวทั่วโลกอิรักไม่มีกำลังสามารถพอที่จะไป ยึดประเทศคูเวตนะครับ เหมือนกันกับสงครามเวียดนามครับ เหมือนกันเลยตอนนั้นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ครับเรือรบอเมริกันครับ ล่องล่องเรืออยู่ลอยลำอยู่ที่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับอ่าวตังเกียก็เยื้องๆกับจีนกับเวียดนามนะครับ มันอยู่มาคืนหนึ่งก็มีข่าวว่ากองทัพของเวียดนามกองทัพอากาศกองทัพเรือเวียดนามบุกโจมตีเรือรบอเมริกาครับเออ มีข่าวออกมาครับเวียดนามเหนือพากันงงเป็นไก่ตาแตกครับ ศักยภาพกองทัพเรือของเวียดนามเหนือไม่มีเลยตอนนั้นน่ะไม่มีเลยแต่อเมริกันออกข่าวไปทั่วโลกว่าว่ากองทัพเรือของเวียดนามเหนือบุกโจมตีเรือเรือเรือรบครับ เออเรือบรรทุกเครื่องบินครับผมจำชื่อเรือเรือบรรทุกเครื่องบินลำนั้นไม่ได้ครับออกภาพออกข่าวไปทั่วโลกนะครับ เออเวียดนามพากันเวียดนามเหนือนะเออเวียดนามเหนือโฮจิมินห์น่ะพากันนั่งเกาหัวแก่ๆกูไปกูไปโจมตีมันตอนไหนวะสุดท้ายก็เป็นหาเหตุหาหาเหตุผลครับในการโจมตีในการเปิดสงครามกับเวียดนามเหนือข้ออ้างระงับยับยั้งลัทธิคอมมิวนิสต์อืมเป็นไงทุกวันนี้ อืมทุกวันนี้นะเออรู้กำพืชมาหรือยังแล้วครับอเมริกันเนี่ยนะอ้าวฟังต่อนะครับแม่ของขึ้นแล้ววันนี้อืม
ผมว่าก็
อืม
แล้วก็ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ
อืม
ในการตั้งคำถามกลับไปแบบนี้เออเนาะคือ เราคุมตัวเข้ามากี่ปีนะสิบปีสิบเอ็ดปี
อืม
แล้วทำไมไม่มีใคร
ไม่มี
เสนอตัว
เออ
อย่างแน่วแน่สักทีหนึ่งว่า จะรับเข้าไป
อ่า
อ่ะจนวันนี้ไทยตัดสินใจ ส่งกลับ กับประโคมข่าวกันนะ
ค่ะ
คือสื่อต่างชาติประโคมข่าว กล่าวหาประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่เจ็บใจเท่าสื่อไทยด้วยกันเองอ่ะ
ถูก
เออคนไทยต้องรู้ทันมันแล้วเออคนไทยต้องรู้ทันมันแล้วนะโอ้โหแม่งเข่นฆ่าคนมุสลิมทั่วโลกไปกี่ล้านคน แต่ประเทศไทยส่งอุยกูร์สี่สิบคน ไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกันออกมาด่าประเทศไทย ออกมาด่าประเทศไทยเออตอนที่กูผลักดันโรฮิงญาน่ะ โรฮิงญาเข้าประเทศกูผลักดันออกกูผลักดันออกอ่ะมึงไม่พูดสักคำ เออแต่พอเป็นอุยกูร์ปุ๊บอุยกูร์มันไปเกี่ยวกับประเทศจีนมุสลิมเหมือนกันโรฮิงญาครับอเมริกาพูดสักคำไหม พูดไหมเออ อินโดนีเซียไม่รับมาเลเซียไม่รับอเมริกันออกมาด่าอินโดไหมออกมาด่าเอ่อมาเลเซียไหมครับไม่ครับ เออประเทศไทยผลักดันไล่ออกเออไล่ออกไล่พวกโรฮิงญาออกไปอเมริกันมาด่าไทยไหม โรฮิงญามาจากไหนครับโรฮิงญามาจากพม่ามาจากเอ่อบังกลาเทศ อืมอเมริกันไม่พูดสักคำ อเมริกันเงียบแต่พออะไรที่มันเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ย อะไรที่มันเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยเป็นไงครับโอ้โหอเมริกันจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอ เออมามากดดันประเทศไทยจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะเอออะไรที่เกี่ยวกับจีนนะมัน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 มาวุ่นวายหมดนะครับเออไอ้ว้าก็เหมือนกัน ไอ้ว้าแดงเนี่ยว้าแดงเนี่ยมันสานสัมพันธ์ที่ดีนโยบายที่จะเกิดเอ่อรัฐนอมินีว้า state สนับสนุนโดยประเทศจีนเป็นไงเออมันก็อยู่ชายแดนไทยมาเป็นยี่สิบสามสิบปีอะ เออแต่พอมันจะทำให้ประเทศไทยขัดแย้งกับประเทศจีน นะเอ่ออะไรวะ อาร์ เอฟ เอ อาร์ เอฟ เอ เป็นสื่อของอเมริกันนะครับเอ่อที่พี่หลวงเอ่อไม่ไปยุยงส่งเสริมให้ไทยรบกับว้าเนี่ย เพราะไม่ต้องการให้ไทยตกเป็นเครื่องมือของอเมริกันครับ เข้าใจหลวงมาไกลหรือยังครับเออเข้าใจยังครับหลายคนก็มาด่าพี่หลวงหาว่าพี่หลวงป๊อดหาว่าพี่หลวงไม่จริงใจเออพี่หลวงไม่สู้ว้าพี่หลวงไม่เออนั่นนู่นนี่นั่นเออก็ผมรู้อยู่แล้วตื้นลึกหนาบางไง เออถ้าเราไปรบกับว้าครับใครได้ประโยชน์ครับ อเมริกันครับอเมริกันพร้อมจะแทรกแซงครับถ้าเราเปิดฉากรบเมื่อไหร่ปุ๊บอเมริกันมันจะทุ่มเงินสนับสนุนกะเหรี่ยงสนับสนุนเจ้ายอดศึกทันที เจ้ายอดศึกกับไทยคุยกันแล้วเจ้ายอดศึกก็ไปคุยกับพม่า ว่าเราจะไม่ยอมให้อเมริกันเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในภูมิภาคนี้ เออเจ้ายอดศึกให้ไปเจรจากับพม่าซะเจรจากับมินอองไลน์ซะเออให้พม่าไม่มาก่อกวนเจ้ายอดศึกให้ว้าแดงไม่มาโจมตีเจ้ายอดศึกจะได้จบจะได้สงบอ่ะอันนี้เขาคุยกันแล้วครับ เออแล้วพี่หลวงก็เลยมามาบอกว่าเราจะไม่รบกับว้า คนไหนที่มาถอน subscribe คนไหนมาด่าพี่หลวงเรื่องว้าแดงเนี่ยกรุณาเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดฉากรบเนี่ยเท่ากับเราเปิดประตูครับให้อเมริกันแทรกแซงครับ เออเหลือสองอันที่พวกตะวันตกแทรกแซงอยู่ก็คือมอญมอญกับกะเหรี่ยงครับเออกะเหรี่ยงผมเข้าใจนะครับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนี่ยผมเข้าใจว่าคุณต้องการประกาศรัฐชาติของคุณเออผมนับถือในหัวใจของความนักสู้ของคุณเออกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ เออคุณต้องการกอบกู้ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงคุณคุณสู้ใจขาดดิ้นอันนี้ผมผมขอนับถือคุณเออแต่ในภาพรวมเนี่ยในภาพรวมเนี่ยถ้าสงครามไม่จบกลุ่มประเทศตะวันตกก็แทรกแซงเหมือนเดิม คุณจะไม่มีทางสู้ชนะเอ่อรัฐบาลพม่าหรอก เพราะรัฐบาลพม่านี่มีองคาพยพไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนดันไว้อยู่ถ้าคุณไปรับเอ่อไปรับเอ่อเขาเรียกว่ารับโปรไปรับโปรโมชั่นมาจากอเมริกันกับตะวันตกเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ภูมิภาคนี้ก็จะเป็นสนามรบ เอ่อเป็นสนามรบไม่จบไม่สิ้นอนาคตของลูกหลานเนี่ยเออไม่มีที่ยืนแล้วครับเกิดมาก็ทำสงครามครับผ่านมาหนึ่งร้อยปีก็เป็นแบบนี้อนาคตอีกร้อยปีก็จะเป็นแบบนี้เออห้าประเทศที่เกี่ยวข้องกันกับพม่าเนี่ยเขาจึงเสนอโรดแมปในการออกไปสู่จากความขัดแย้งก็ขึ้นอยู่กับว่า กะเหรี่ยงกับมอญจะเอาหรือไม่เอาแค่นั้นเองถ้าไม่เอาก็สู้กันครับเออแต่ไม่ได้สู้กับไทยนะครับไทยก็จะปิดล้อมชายแดนครับเออตัดน้ำตัดไฟตัดทั้งทั้งหลายทั้งปวงคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ เออคุณก็สู้ไปดิเออแล้วคุณจะเหลือกี่คนก็แล้วก็ก็ก็เอาใจช่วยนะครับเออมันเรื่องละเอียดอ่อนอ่อนไหวครับผม เอ่อด้วยความเคารพนะในชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยผมนับถือนะ นับนับถือในหัวใจความเป็นนักสู้แต่ก็มีกะเหรี่ยงแตกแถวออกมาเยอะ เออกะเหรี่ยงก็แตกเป็นกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กะเหรี่ยงไปเข้ากับมินออนไลน์กะเหรี่ยงเอ่อกะเหรี่ยงมาสู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยก็หลายกลุ่มเออเนี่ยมองภาพรวมมันจะเป็นอย่างนั้นอืม